วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ภายใต้วิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง จัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักศึกษามีฝีมือดีมีคุณธรรม และบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมุ่งเน้นให้ผู้บริหารครูและบุคลากร ทางการศึกษานักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองตลอดจนชุมชนให้มีเอกลักษณ์ที่ว่า ผู้นำบริการวิชาชีพสู่ชุมชน วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ได้กำหนดค่านิยมของสถานศึกษาว่ายิ้ม ไหว้ แต่งกายดีรู้จักสวัสดี ขอบคุณ และขอโทษ โดยมีนายวิโรจน์ ทิมาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และมีรองผู้อำนวยการจำนวน 4 ท่านคือ 1. นายสมศักดิ์ จันทานิตรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา 2. นายอาทรศรีมณี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร 3. นางสาวภวิกาโพขาว รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และ 4. นางสาววิภาวรรณศรีแดง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ
จัดการศึกษา 2 ระดับคือ 1 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และ 2 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส โดยจัดการเรียนการสอน 3 ประเภทวิชาได้แก่ 1 ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม 2 ประเภทวิชาพาณิชยกรรม และ 3 ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม 7 แผนกวิชาได้แก่ 1. แผนกวิชาช่างยนต์เปิดสอนในระดับ ปวช 3 สาขางานคือสาขางานยานยนต์ สาขางานเครื่องกลอุตสาหกรรม และสาขางานตัวถังและสีรถยนต์ และเปิดสอนในระดับ ปวส 2 สาขางานคือสาขางานเทคนิคยานยนต์ และสาขางานเทคนิคเครื่องกลอุตสาหกรรม 2. แผนกวิชายานยนต์ไฟฟ้าเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส ในสาขางานยานยนต์ไฟฟ้า 3. แผนกวิชาช่างกลโรงงานเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานเครื่องมือกล และระดับ ปวส สาขางานเทคนิคการผลิต 4. แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะเปิดสอนในระดับ ปวช สาขางานผลิตภัณฑ์ 5. แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานไฟฟ้ากำลัง และระดับ ปวส สาขางานไฟฟ้ากำลัง 6. แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์เปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานอิเล็กทรอนิกส์และระดับ ปวส สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม 7. แผนกวิชาช่างก่อสร้างเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานก่อสร้างและระดับ ปวส สาขางานก่อสร้าง 8. แผนกวิชาการบัญชีเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานการบัญชีและระดับ ปวส ในสาขางานการบัญชี 9. แผนกวิชาการตลาดเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานการตลาดและระดับ ปวส ในสาขางานการตลาด 10. แผนกวิชาการโรงแรมเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานการโรงแรมและระดับ ปวส ในสาขางานบริการส่วนหน้าโรงแรม 11. แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเปิดสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส โดย ปวช เปิดสอนในสาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจและระดับ ปวส ในสาขางานเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล จำนวนนักเรียนนักศึกษา แต่ละแผนกวิชาปีการศึกษา 2565 มีดังนี้ แผนกวิชาช่างยนต์มีนักศึกษาจำนวน 816 คน ช่างกลโรงงานจำนวน 384 คน ช่างเชื่อมโลหะจำนวน 28 คน ช่างไฟฟ้ากำลังจำนวน 451 คน ช่างอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 176 คน ช่างก่อสร้างจำนวน 62 คน การบัญชีจำนวน 384 คน การตลาดจำนวน 211 คน คอมพิวเตอร์ธุรกิจหรือธุรกิจดิจิทัลจำนวน 514 คน และการโรงแรมจำนวน 124 คน รวมทั้งสิ้น 3,274 คน แต่ละแผนกวิชาจัดการศึกษาให้ผู้จบการศึกษามีคุณภาพ 4 ด้านได้แก่ 1. มีคุณธรรมจริยธรรมและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. มีความรู้ 3. มีทักษะในวิชาชีพและ 4. มีความรับผิดชอบและสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการประกอบอาชีพ แผนกวิชาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า จัดการเรียนการสอนด้านระบบยานยนต์สมัยใหม่ เช่น ยานยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีการขับเคลื่อนมอเตอร์กำลัง การบำรุงรักษาและให้บริการการชาร์จกำลังงานไฟฟ้า มีการทำความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีเทียนจินโปหายสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อส่งนักศึกษาไปเรียนเป็นเวลา 1 ปี
โดยแผนกวิชาช่างยนต์ จัดการเรียนการสอนเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปเครื่องกลอุตสาหกรรมตัวถังและสี โดยมีผลงานเด่นในทักษะวิชาชีพ เครื่องยนต์เล็ก ระดับชาติปีการศึกษา 2563 และทักษะงานตัวถังและสีระดับชาติปีการศึกษา 2564 และ 2565 แผนกวิชาเทคนิคพื้นฐาน มีการจัดการเรียนการสอน เทคนิคพื้นฐานของสาขาวิชาช่างอุตสาหกรรม เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีความรับผิดชอบ มีวินัยมีความอดทน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีนิสัยประณีตรอบคอบ แผนกวิชาการบัญชีจัดการเรียนการสอนพื้นฐาน การจัดทำบัญชี และทักษะการจัดทำบัญชีด้วยคอมพิวเตอร์ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป
แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะมีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีการเชื่อมตั้งแต่พื้นฐานการเชื่อมไฟฟ้าเชื่อมแก๊สเชื่อมทิก เชื่อมมิก โดยมีการจัดการเรียนการสอน เทคโนโลยีการเชื่อมสมัยใหม่อาทิเช่น การใช้เครื่องจักรหุ่นยนต์ในการเชื่อม แผนกวิชาช่างก่อสร้างจัดการเรียน การสอน พื้นฐานการก่อสร้างโยธาวิศวกรรมโครงสร้าง วัสดุการก่อสร้างการประมาณราคา การก่อสร้างช่างสำรวจการก่อสร้างอาคารและเทคโนโลยีวัสดุก่อสร้าง
แผนกวิชาการตลาดจัดการเรียนการสอน ด้านการบริหารจัดการธุรกิจเบื้องต้น การขายการจัดทำแผนการตลาด ธุรกิจค้าปลีกธุรกิจโลจิสติกส์ แผนธุรกิจเพื่อการประกอบอาชีพ รวมถึงการจัดทำธุรกิจการตลาดทุกรูปแบบ
แผนกวิชาการโรงแรมจัดการเรียนการสอน ด้านบริหารจัดการธุรกิจโรงแรม ธุรกิจการบริการส่วนหน้าโรงแรม การผสมเครื่องดื่มในโรงแรม ธุรกิจการท่องเที่ยวและให้บริการจัดประชุมสัมมนา แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและธุรกิจดิจิทัลจัดการเรียนการสอนด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลคอมพิวเตอร์ การออกแบบเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ คอมพิวเตอร์แอนิเมชันและกราฟิก คอมพิวเตอร์ในสำนักงานและการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในธุรกิจ
แผนกวิชาช่างกลโรงงาน มีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย เช่นเครื่อง CNC และการเขียนแบบ และออกแบบเครื่องมือกล ด้วยคอมพิวเตอร์ การผลิตชิ้นส่วนด้วยเครื่องกลึงพื้นฐาน และการเรียนการสอน ด้านแม่พิมพ์โลหะ และแม่พิมพ์พลาสติก แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังมีการจัดการเรียนการสอน ด้านการติดตั้งไฟฟ้าเครื่องกลไฟฟ้าระบบส่งจ่ายกำลังไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบการควบคุมอัตโนมัติด้วย PLC ในงานอุตสาหกรรม และระบบอุปกรณ์โซลิดสเตตควบคุมกำลังงานไฟฟ้า
แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ จัดการเรียนการสอน ด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การควบคุมโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดิจิทัล หุ่นยนต์เบื้องต้น อิเล็กทรอนิกส์ในงานอุตสาหกรรม ระบบภาพ ระบบเสียง ไมโครคอนโทรลเลอร์ และการเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ แผนกวิชาสามัญจัดการเรียนการสอนในวิชาสามัญ ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา วิชาพละศึกษา และวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีทักษะพื้นฐานในการคิดการแก้ปัญหารวมถึงมีความคิดสร้างสรรค์
วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์มุ่งมั่น จัดการศึกษาภายใต้นโยบาย 9 Quick Win และ 5 นโยบายหลักของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ โดยผู้เรียนมีคุณภาพบุคลากร มีคุณภาพ และสถานศึกษามีคุณภาพภายใต้คำขวัญที่ว่า KTLTC Everything is Possible.
ฝีมือดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นำสังคมพัฒนา
แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ใน